ทำความเข้าใจในขันธ์ห้า การเริ่มต้นเข้าใจตนเอง คือการเข้าใจในธรรมชาติ ที่ประกอบเป็นตัวตนของเรา การเข้าใจในขันธ์ห้า จึงเป็นเรื่องสำคัญมาก เมื่อเราต้องการเผชิญหน้ากับความเครียดและความทุกข์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ที่ทุกคนต้องพบเจอ ขันธ์ห้าไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัว จริงๆแล้วมันคือสิ่งที่ประกอบขึ้นเป็นเรา เป็นเครื่องมือที่เราสามารถใช้ในการสำรวจและทำความเข้าใจตนเองได้ลึกซึ้งขึ้น นิยามและภาพรวมของขันธ์ห้า ขันธ์ห้าคือการแบ่งส่วนประกอบของมนุษย์ออกเป็นห้าส่วนหลักๆ ซึ่งแต่ละส่วนมีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวันของเรา ขันธ์ห้าประกอบด้วย รูป รูปหมายถึงร่างกายหรือกายภาพ ซึ่งรวมถึงทั้งร่างกายของเราและวัตถุภายนอกที่เราสัมผัสได้ รูปเป็นสิ่งที่เราเห็นจับต้องและรู้สึกทางกาย ความเครียดและความทุกข์สามารถเริ่มต้นได้ จากการที่เรายึดติดกับรูปร่างและการรับรู้ทางกายภาพ เช่น ความไม่พอใจกับรูปร่างของตนเอง ความวิตกกังวลเกี่ยวกับสุขภาพ หรือเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เวทนา เวทนาคือความรู้สึกที่มีต่อสิ่งต่างๆ ซึ่งสามารถเป็นทุกข์ สุข หรือกลางๆ เฉยๆ เมื่อเราพบเจอกับสิ่งใดในชีวิต ความรู้สึกนั้นจะเกิดขึ้นทันที เช่น เราพบสิ่งที่เราชอบ เราจะรู้สึกสุขใจ หรือเมื่อเราประสบกับสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ เราจะรู้สึกทุกข์ใจ ความเครียดและความทุกข์จึงเกิดขึ้นได้ จากการที่เรายึดติดหรือพยายามหนีจากเวทนาที่ไม่พึงประสงค์ สัญญา สัญญาคือการรับรู้และจดจำสิ่งต่างๆในรอบตัว เช่น การจำแนกสี การจำแนกชื่อคน การจำชื่อคน การระลึกถึงเหตุการณ์ สถานการณ์ต่างๆ ในอดีต สัญญาทำให้เราเข้าใจและตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมได้ การที่เราตีความสิ่งต่างๆรอบตัวในทางที่ไม่ถูกต้อง หรือการที่เรายึดติดกับความทรงจำที่ไม่ดี ก็สามารถนำมาซึ่งความเครียดและความทุกข์ได้ครับ สังขาร สังขารก็คือความคิด ความปรารถนา อารมณ์และเจตนา เป็นส่วนที่ผลักดันเราให้ทำหรือไม่ทำบางสิ่ง เช่น ความคิดที่เรามีต่อตนเอง หรือคนอื่น หรือปรารถนาที่เราต้องการจะได้รับหรือหลีกเลี่ยง บางครั้งความคิดหรือความปรารถนาที่ไม่สมเหตุไม่สมผล หรือเกินความเป็นจริง อาจทำให้เรารู้สึกเครียดและทุกข์ใจก็ได้ วิญญาณ วิญญาณคือการรับรู้ หรือความตระหนักรู้ในสิ่งที่เกิดขึ้น จากประสาทสัมผัสทั้งห้า และจิตใจ เช่น การเห็น การได้ยิน การคิด การรู้สึกในใจ ในจิตใจของเรา เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองมีตัวตนอยู่ แต่หากเรายึดติดกับความรู้สึกของตัวตนนี้เกินไป มันอาจกลายเป็นสาเหตุของความเครียดและความทุกข์ได้ครับ การที่ขันธ์ห้ามีส่วนในการสร้างตัวตนและประสบการณ์ในโลกทุกครั้งที่เราประสบกับเหตุการณ์ต่างๆในชีวิต ขันธ์ห้าจะทำงานร่วมกันเพื่อสร้างประสบการณ์นั้นๆขึ้นมา เมื่อคุณเดินเล่นในสวน คุณเห็นดอกไม้ รูป คุณรู้สึกถึงกลิ่นหอมของมัน เวทนา คุณจำได้ว่านี่คือดอกไม้ที่คุณชอบ สัญญา คุณอาจมีความคิดว่าอยากจะดึงดอกไม้นั้นเข้ามาใกล้ๆ เพื่อดมกลิ่นให้ชัดขึ้น สังขาร และสุดท้าย คุณรู้สึกถึงความสุขที่มาจากการอยู่กับดอกไม้นั้น วิญญาณ แต่ลองนึกดู หากวันหนึ่ง คุณพบว่าดอกไม้นั้นเหี่ยวเฉา คุณอาจจะรู้สึกทุกข์ใจหรือเสียใจ เพราะคุณยึดติดกับความงามและความสุขที่คุณเคยได้รับจากดอกไม้ แต่ถ้าคุณเข้าใจว่าดอกไม้เหล่านั้นเป็นแค่รูปและเวทนาที่ผ่านเข้ามาในชีวิตที่เปลี่ยนแปลงได้เสมอ คุณก็จะไม่ทุกข์ใจจากการที่ดอกไม้เหี่ยวเฉาแล้ว ในชีวิตประจำวันของเรา ขันธ์ห้าทำงานอย่างต่อเนื่อง โดยที่เราไม่ทันได้สังเกต แต่มันก็เป็นต้นเหตุของความเครียดและความทุกข์ เมื่อเรายึดติดกับมันเกินไป การเข้าใจในขันธ์ห้าและการตระหนักรู้ในธรรมชาติที่ไม่เที่ยงของมัน จะช่วยให้ปล่อยวางจากความเครียดและความทุกข์ได้มากขึ้นครับ การนำความรู้สึกนี้ไปสู่การปฏิบัติ เมื่อเราเข้าใจและตระหนักรู้ในขันธ์ห้าแล้ว สิ่งสำคัญต่อไปคือ การนำความรู้นี้ไปใช้ในการปฏิบัติ เพื่อให้เราไม่ยึดติดและปล่อยวางจากสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ใจ การฝึกสติ การสังเกต และการทำสมาธิ เป็นวิธีการที่ช่วยให้เราเห็นและเข้าใจขันธ์ห้าในชีวิตประจำได้ดี การทำสมาธิเพื่อสังเกตขันธ์และการสังเกตรูปที่ปรากฏในใจ การรู้สึกถึงเวทนาที่เกิดขึ้นและดับไป หรือการสังเกตความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไม่ยึดติดจะช่วยให้เรามองเห็นธรรมชาติที่แท้จริงของขันธ์และเข้าใจว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยง การรู้สึกตัวในขณะจึงเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่ความสงบภายในและการลดความทุกข์ใจได้ครับ สาเหตุของความเครียดและความทุกข์ การทำความเข้าใจสาเหตุของความเครียดและความทุกข์เป็นขั้นตอนสำคัญในการเรียนรู้ที่จะรับมือกับมัน เราทุกคนล้วนเคยรู้สึกเครียดหรือทุกข์ใจในชีวิตประจำวัน บางครั้งอาจเกิดจากการทำงานที่จะต้องทำในเวลาที่จำกัด บางครั้งก็เกิดจากความสัมพันธ์ที่มีปัญหา หรือแม้แต่จากความกังวลใจในอนาคต แต่สิ่งหนึ่งที่เราควรเข้าใจคือ ความเครียดและความทุกข์เหล่านี้ มีรากฐานมาจากการยึดติดกับขันธ์ห้า และการไม่เข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงของสิ่งต่างๆ ความยึดมั่นในขันธ์ห้า ต้นตอของความเครียดและความทุกข์ เราลองคิดดู เมื่อเราเครียดหรือทุกข์ใจ สาเหตุของมันมักเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรายึดติด หรือไม่อยากปล่อยวาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ครอบครัว หรือความคิดและความเชื่อ ที่เราให้ความสำคัญมากเกินไป ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนเกี่ยวข้องกับขันธ์ห้าในหลายๆด้าน รูป ร่างกาย และวัตถุภายนอก เมื่อเรายึดติดกับรูป เรามักให้ความสำคัญกับสิ่งที่เห็นได้ชัด เช่น ร่างกายของเรา วัตถุสิ่งของที่เป็นเรา ครอบครอง หรือรูปลักษณ์ภายนอกของตนเองและผู้อื่น ตัวอย่างเช่น การยึดติดกับรูปร่างหน้าตาของตัวเอง อาจทำให้เราเครียดหากเรารู้ว่าไม่เป็นไปตามมาตรฐานของสังคม หรือเมื่อเรายึดติดกับทรัพย์สิน เราอาจทุกข์ใจเมื่อสูญเสียมัน หรือเมื่อมันไม่สมบูรณ์แบบอย่างที่เราต้องการ เวทนา ความรู้สึกสุข ทุกข์ หรือเฉยเฉย เวทนาเป็นสิ่งที่เราต้องเผชิญในทุกขณะ ไม่ว่าจะเป็นความสุขที่เกิดขึ้น เมื่อเราได้รับสิ่งที่ต้องการ หรือความทุกข์ที่เกิดขึ้น เมื่อเราประสบกับสิ่งที่ไม่พึงพอใจ ความยึดติดกับเวทนาอาจทำให้เราเกิดความเครียด เช่น เมื่อเราไม่อยากให้ความรู้สึกทุกข์เกิดขึ้น หรือเมื่อเราพยายามที่จะคงไว้ ซึ่งความสุขที่ไม่ยั่งยืน เช่น การพยายามหนี หนีจากความรู้สึกเศร้า ด้วยการหาความสุขจากสิ่งภายนอก แต่สุดท้ายก็กลับมาเจอความทุกข์อีกครั้ง เมื่อความสุขนั้นผ่านไป สัญญา การรับรู้และจดจำสิ่งต่างๆ สัญญาเกี่ยวข้องกับการที่เราจำแนกและตีความสิ่งต่างๆรอบตัว การยึดติดกับความจริง ความทรงจำ หรือการตีความที่เรามีต่อเหตุการณ์ในอดีต อาจทำให้เราเกิดความทุกข์ใจ เช่น การที่เราจำเหตุการณ์ที่เราทำให้เจ็บปวด และยังคงรู้สึกโกรธ หรือเสียใจเมื่อคิดถึงมัน หรือการที่เราตีความเหตุการณ์ในปัจจุบันอย่างผิดพลาด และกังวลไปในทางที่ไม่จำเป็น เช่น การคิดว่าคนอื่นไม่ชอบเรา จากท่าทีของเรา ทั้งที่ความจริงอาจจะไม่ใช่เช่นนั้นก็ได้ สังขาร ความคิด ความปรารถนา อารมณ์ และเจตนา สังขารคือความคิดและอารมณ์ที่ผลักดันการกระทำของเรา ความยึดติดกับความคิดหรือความปรารถนาที่ไม่สมเหตุสมผล สามารถทำให้เราทุกข์ใจได้ เช่น การตั้งความหวังที่สูงเกินไปในการงาน การคาดหวังให้คนอื่นปฏิบัติตามความต้องการของเรา หรือการยึดติดกับความคิดเชิงลบเกี่ยวกับตัวเอง ซึ่งทำให้เรารู้สึกไม่พอใจในตัวเอง ความปรารถนาและอารมณ์ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และไม่ได้รับการจัดการที่เหมาะสม จะนำไปสู่ความเครียดและความทุกข์ได้ง่ายครับ วิญญาณ การรับรู้ของประสาทสัมผัสและจิตใจ วิญญาณคือสิ่งที่ทำให้เรารับรู้ถึงประสบการณ์ทางกายและจิตใจ การยึดติดกับความรู้สึกว่าตนเองของเรามีความสำคัญหรือจำเป็นต้องปกป้อง สามารถนำมาซึ่งความเครียดได้ เช่น การที่เรารู้สึกว่าต้องเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในสายตาคนอื่น การพยายามรักษาภาพลักษณ์ของตนเองให้ดี หรือการกลัวว่าจะสูญเสียสถานะในสังคม เมื่อเรายึดติดกับความรู้สึกว่าตัวตนของเราต้องได้รับการยอมรับมัน จะทำให้เราเครียดและทุกข์ใจเมื่อสิ่งนั้นถูกคุกคาม การระบุแหล่งที่มาของความทุกข์ในชีวิตประจำวัน เมื่อเรารู้จักและเข้าใจในขันธ์ห้าแล้ว การนำความรู้นี้มาประยุกต์ใช้ในการวิเคราะห์ความเครียดและความทุกข์ในชีวิตประจำวันจะเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์อย่างยิ่งครับ ความเครียดจากการทำงาน ความเครียดจากงานอาจเกิดจากหลายปัจจัยเช่น ความรู้สึกว่าตนเองต้องสมบูรณ์แบบ หรือทำงานได้ดีเสมอ สังขาร ความกลัวว่าจะถูกวิพากษ์วิจารณ์จากเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงาน วิญญาณ หรือการยึดติดกับความสำเร็จทางวัตถุและเงินเดือน รูป การตระหนักรู้ในขันธ์ห้า สามารถช่วยให้เราวิเคราะห์ได้ว่า ความเครียดจากการทำงานนั้น มาจากการยึดติดกับขันธ์ใด และเราเริ่มจะปล่อยวางได้อย่างไร ความทุกข์จากความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ที่มีปัญหาเกิดจากที่เราคาดหวังในตัวผู้อื่น สังขาร การไม่ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตนเองและผู้อื่น รูปและวิญญาณ หรือการที่เรายึดติดกับความรู้สึกในอดีตที่ไม่ดี สัญญา เมื่อเรารู้สึกทุกข์จากความสัมพันธ์ เราสามารถย้อนกลับมาดูได้ว่า เรากำลังยึดติดกับขันธ์ใด และปล่อยวางได้อย่างไร ความกังวลในอนาคต ความกังวลในอนาคตมักเกี่ยวข้องกับความกลัวว่าจะไม่สามารถควบคุมสิ่งต่างๆได้ วิญญาณ การคาดหวังให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่เราวางไว้ สังขาร หรือการยึดติดกับความปลอดภัยทางกายภาพและทรัพย์สิน รูป การตระหนักรู้ถึงความไม่เที่ยงของขันธ์ และการปล่อยวางจากการคาดหวังที่ไม่จำเป็น จะช่วยลดความกังวลในอนาคตได้มากยิ่งขึ้นครับ การใช้ขันธ์ห้า เพื่อรับมือกับความเครียดและความทุกข์ การรับมือกับความเครียดและความทุกข์ด้วยการใช้ขันธ์ห้าคือการเรียนรู้ที่จะสังเกตและเข้าใจว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นนั้นมาจากการยึดติดในขันธ์ใดและจะปล่อยวางอย่างไร การทำสมาธิและฝึกสมาธิจะช่วยให้เราเห็นขันธ์เหล่านี้อย่างชัดเจนมากขึ้น เมื่อเราเริ่มสังเกตเห็นว่าความเครียดหรือความทุกข์เกิดขึ้นจากการยึดติดในขันธ์ เราสามารถเริ่มปล่อยวางและลดความทุกข์ได้ทีละน้อยทีละน้อย ในชีวิตประจำวัน เราสามารถฝึกสังเกตขันธ์ห้าได้ทุกเมื่อ เช่น เมื่อรู้สึกเครียดให้เราหยุดและถามตัวเองว่า ความรู้สึกนั้นมาจากการยึดติดในขันธ์ใด จากนั้นลองพิจารณาดูว่าเราสามารถปล่อยวางได้หรือไม่ หรือหากไม่สามารถปล่อยวางได้ทันที ให้เราสังเกตและยอมรับความรู้สึกนั้นโดยไม่ยึดติด เมื่อเวลาผ่านไป เราจะพบว่าความเครียดและความทุกข์จะลดลงอย่างช้าๆ ช่องสถานีมีบุญ ขอขอบคุณท่านสาธุชนทั้งหลาย ขอให้ท่านจงมีความสุข ความเจริญ อายุขวัญมั่นยืน ปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้ได้สมปรารถนาทุกประการด้วยเทอญ